กลับมาที่เรื่องโควิดดีกว่า เราจะต่อสายไปที่คุณสุพันธ์มงคลสุธี
ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
เรามีสองคำถาม
ค่ะ
คำถามที่หนึ่ง คุณสุพันธ์ในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรม มีความเห็นอย่างไรต่อกรณีที่มีผู้เสนอว่า รัฐควรปรับแผนฉีดวัคซีน
ค่ะ ปรับแผน
หยุดเชื้อให้ตรงจุด
เออ
หยุดเชื้อให้ตรงจุดขณะนี้มันได้เกิดคลัสเตอร์โรงงานกระจายทั้งประเทศ
ใช่แล้ว
ดังนั้นเทวัคซีนที่มีอยู่น้อยนิดที่มีอยู่จำกัดที่ทยอยมาที่ทยอยมา
ไปที่ ค่ะ ไปดับไฟต้นเพลิง
ไปดับไฟในจุดที่
เป็นต้นเพลิง
เป็นต้นเพลิงก่อนดีไหม
นั่นแหละคลัสเตอร์ใหญ่ๆ
คำถามที่สองคำถามที่สองนะคำถามที่สองนะ
ที่สอง
คิดเห็นอย่างไรที่มีผู้เสนอเสนอว่ารัฐควรจะปรับแผนควบคุมโรงงาน ที่พบผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
สูตรสำเร็จ เจอโรงงานไหนมีผู้ติดเชื้อ
ปิด สั่งปิดสั่งหยุด
ติดมากติดน้อยไม่รู้ปิดมันก่อน
ปิดหยุดและห้ามเดินทางเข้าออกอืม
ปิดมันก่อนปิดมันก่อนไอ้คำว่าปิดมันก่อนเนี่ย มักจะตามมาด้วยเอาคนในโรงงานไม่อยู่
ค่ะ
ไม่มีอะไรทำนี่
ก็กลับบ้านนะ
ปิดโรงงานนี่
กลับบ้าน
มันก็เพ่นพ่านสิ
ใช่ค่ะ
เราจะต่อสายไปที่คุณสุพันธ์มงคลสุธีนะฮะสักครู่หนึ่ง
ไปกันที่คุณสุพันธ์มงคลสุธีเลยนะคะ ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกับสองคำถามนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุพันธ์คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ครับฟันธงตรงประเด็นเลยดีกว่ามีคนเสนอว่ารัฐควรปรับแผนการฉีดวัคซีนหยุดเชื้อให้ตรงจุดไฟมันไหม้ตรงไหนหนักๆก็เอาน้ำที่มีอยู่น้อยนิด
ค่ะ ไปดับตรงนั้นก่อน
ไปโถมดับตรงนั้นก่อนขณะนี้คลัสเตอร์โรงงานมันกระจายเต็มประเทศแล้วน่ากลัวมากเอากันไม่อยู่นะคลัสเตอร์โรงงานดังนั้นวัคซีนที่มีอยู่จำกัดในแต่ละห้วงเวลาเทไปในจุดที่เป็นต้นเพลิงก่อนดีไหม คุณสุพันธ์ในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรมมองอย่างไรกับข้อเสนอนี้ครับ
เชิญค่ะ
คือผมเข้าใจว่าข้อเสนอนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมกับรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานกำลังรวมทั้งผมเนี่ยกำลังหารือกันในวันที่สิบเอ็ดนี้นะครับกำลัง
อ๋อสิบเอ็ดนัดคุยกัน
อ๋อนัดหารือ
หามา
ใช่ไหมฮะ
หา
ค่ะ
หามา
อืม
หามาตรการแก้ไขนะครับว่าวันนี้เองเนี่ยผมเข้าใจว่าตรงไหนที่มีการแพร่ระบาดรัฐก็ระดมวัคซีนเข้าไปอยู่นะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าก็เป็นห่วงนะครับว่าภาคอุตสาหกรรมตอนนี้ก็เป็นกังวลกันมากๆนะครับเพราะมีการแพร่ระบาดกันเยอะเวลาแพร่ระบาดเนี่ยปัญหาก็คือว่าสินค้าประเภทนั้นจะโดนบอยคอตหรือโดนชะลอการสั่งซื้อเลยเพราะว่า
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
เออสมมติว่ามีบะหมี่อย่างเงี้ยเขาก็กลัวกันละพอมีโรงมาบะหมี่โรงนึงมาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้มันมีผลกระทบต่อเนื่องซึ่งซึ่งเราก็เป็นกังวลครับครับ
ครับ ครับ ครับครับและที่สำคัญที่สุดเมื่อเกิดคลัสเตอร์โรงงานมันก็เกิดการส่งออกเชื้อจากคลัสเตอร์โรงงานไปยังจุดต่างๆดังนั้นต้องโถมดับไฟในจุดที่เป็นต้นเพลิงก่อน วันที่สิบเอ็ด
ครับ
สามสสสุริยะสสุชาติสสุพันธ์จะคุยกันเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับครับขอบคุณครับคือเรื่องอย่างนี้ product มันไม่เกี่ยวเพราะส่วนใหญ่ติดที่คนตัว product นี่จะได้รับการอย่างอาหารนี่ก็จะมีเครื่องทำความร้อนทุกอย่างตัว product เนี่ยเรามั่นใจว่าที่ออกไปเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องโควิดนะครับครับ
อืม โอเคโอเค โอเคดังนั้นไม่ไม่ได้เป็นปัญหาทีนี้ทีนี้ไอ้เรื่องที่จะปรับแผนเสนอให้รัฐปรับแผนการฉีดโถมฉีดในคลัสเตอร์โรงงานก่อนนั้นนะครับ
ต้องเรียนนะครับ
เอ่อได้ได้ได้ขึ้นรูปทางความคิดไว้อย่างไรครับว่ามันมันจะโถมจะระดมจะปูพรมในส่วนคลัสเตอร์โรงงานก่อนอย่างไรเท่าไหร่เมื่อไหร่
คือผมเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีแรงงานเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาก็มีหนึ่งล้านโดสสำหรับมสามสามมสามสามนี่คือพวกที่ใช้ แรงงานโดยส่วนใหญ่หรืออยู่ในบริษัทหรือบริการโดยส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นคลัสเตอร์ที่ที่ทางกระทรวงแรงงานพยายามเล็งแล้วก็ผลักดันอยู่แต่ว่ายังจำเป็นต้องแบ่งจากสัดส่วนของประชาชนโดยทั่วไปเพราะว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
มันไม่ได้ติดที่โรงงานเดียวมันติดที่ชุมชนด้วยเพราะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นตรงชุมชนเนี่ยก็สำคัญเขาเลยมีการแบ่งกันนะครับก็จะดูว่า วัคซีนจะมาอีกเท่าไหร่จะแบ่งกันยังไงที่จะทำให้คลัสเตอร์ของอุตสาหกรรมเนี่ยปลอดภัยโดยเร็วครับ
ครับ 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 ครับครับแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือหนึ่งล้านโดสมสามสิบสามคุณสุชาติกระทรวงแรงงานก็ล็อกไว้สำหรับมสามสิบสามในเขตกรุงเทพเท่านั้นและไม่แค่นั้นมสามสิบสามก็มีทั้งส่วนออฟฟิศและก็ส่วนโรงงานก็ต้องกระจายกันออกออกไปอีกในที่สุดมันก็เบี้ยหัวแตกกันอยู่อย่างนี้แหละ
ในกรุงเทพเท่านั้น
ดังนั้นดังนั้นคลัสเตอร์โรงงานมันจะ หยุดเชื้อกันไม่ตรงจุดหรือเปล่า
ค่ะ จะหรือจะหาวัคซีนทางตรงไหนมาเติมเต็มตรงนี้
คือ ตอนนี้มันต้องมีวัคซีนทางเลือกนะฮะ
อ๋อต้อง
ที่
ค่ะ
มีสิ่งทางเลือก
ที่ที่รัฐพยายามทำตอนนี้ก็คือต้องมีวัคซีนทางเลือกให้นะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
ภาคเอกชนหลายหลายบริษัทหลายหลายโรงงานยินดีที่จะซื้อวัคซีนฉีดให้กับพนักงานตัวเอง
อ๋อครับครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นทางออกนะครับที่ที่ก็ต้องหารือกันว่าวัคซีนทางเลือกมีที่ไหนเข้ามาได้แล้วเราจะช่วยดำเนินการยังไงส่วนหนึ่งก็สภาอุตสาหกรรมได้ดำเนินการอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีบริษัทโรงโรงงานจำนวนมากในปริมณฑลเนี่ยสั่งจองแล้วก็สนใจเข้ามานะครับครับ
ครับ อืมอืม
ค่ะเอ๊ะ เห็นของสภาอุดมีการจองซิโนฟาร์มไปแค่ สามแสนโดสหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วมันจะเพียงพอไหมคะ ทำไมมันมีแค่สัดส่วนเท่านี้คะ หรือว่ามันได้โควต้าเท่านี้หรือยังไงคะ
ก็ก็ต้องยอมรับว่าทางทางสถาบันจุฬาภรณ์รับมาหนึ่งล้านโดสนะครับเราเห็นว่า
ค่ะ
ยังมีความจำเป็นจากหลายๆจุดนะครับเราก็มองว่าทางสภาอุตสาหกรรมน่าจะรับที่สามแสนโดสก่อนเพื่อจะ
ครับ
อ๋อล็อต
ให้
ครับ
แรก
คนอื่นได้ได้มีโอกาสได้ได้วัคซีนตรงนี้ไปนะครับถ้าเราจองไปหมดเนี่ยมันก็จะโดนตำหนิได้ครับ
ครับ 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 โอเค สิ่งที่เป็นห่วงกันนะฮะคุณสุพันธ์ครับบ้านเราเศรษฐกิจในขณะนี้ มันขับเคลื่อนด้วยอะไรเพียงไม่กี่อย่างหนึ่งในไม่กี่อย่างนั้นก็คือการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมขณะนี้ปรากฏว่าโควิดมันจู่โจมเข้าไปตามโรงงานผลิตสินค้าเพื่อการส่งออก
ส่งออก
เมื่อเจอที่ไหนก็ปิดมันที่นั่นมันจะกระทบกับการส่งออก เศรษฐกิจเราจะตายนะฮะตรงนี้ต้องมีอะไรพิเศษหรือต้องกลับโจทย์คิดใหม่ในการฉีดในการจัดสรรวัคซีนหรือเปล่าครับ
เออ ค่ะคิดยังไง
คือกระทบแน่นอนนะครับในส่วนของที่โรงงานที่ติดนะครับเพราะมันมีบางส่วนก็ต้องปิดการผลิตหยุดการผลิตลงไปนะครับและทุกคนก็เป็นกังวลกันมากๆส่วนสัดส่วนการฉีดเนี่ยที่จำเป็นก็คือว่ามันต้องมีวัคซีนจำนวนเพียงพอแต่นี้ถ้าวัคซีนมันจำนวนไม่เพียงพอมันก็ยื้อกันอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ มันก็ยื้ออยู่ตอนนี้
แล้วมันก็มีสำสำคัญนะครับตรงชุมชนก็สำคัญนะครับชาวบ้านก็สำคัญโรงงานก็สำคัญทุกส่วนมันมีความสำคัญในตัวของมันเองหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาเวทกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าสามารถมีวัคซีนจำนวนเข้ามาอีกเยอะนะครับ
อืม ครับ
ในปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้าเนี่ย
ครับ
มันก็จะจะหยุดการแพร่ระบาดได้เร็วที่สุดครับตรงสัดส่วนเราก็อยากได้เยอะนะทุกคนก็อยากได้เยอะแต่ก็ก็ก็ต้องมองถึงความจำเป็นครับ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ที่เราดิวอยู่ซิโนฟาร์มจะเข้ามาเร็วที่สุดเมื่อไหร่คะที่เราจะมาใช้ได้ของสภาอุตสาหกรรมค่ะ
ช่วงปลายเดือนครับ
อ๋อปลายมิถุนาเลย
ช่วงปลายเดือนครับเอ่อครับครับก็
ชัดเจนแล้วนะฮะชัดเจนแล้วนะฮะ
เอ่อน่าจะชัดเจนแล้วครับวันนี้เห็นเห็นข่าวออกมาว่าน่าจะชัดเจนนะครับครับ
โอเค
อืม
เอ่อล็อตล็อตแรกก็คือหนึ่งล้านโดสซิโนฟาร์มมีข่าวดีล็อตที่สองไหมครับว่าสามารถจะเข้ามาได้อีกอีกครั้งเมื่อไหร่
ยังยังไม่ทราบเลยครับก็คงจะต้องหารือกันครับว่าว่าว่าจะมีอุปสรรคอะไรไหมนะครับ
ยังไม่ทราบเลยนะ ครับ
ก็ถ้าไม่มีอุปสรรคก็น่าจะมีเข้ามาเอ่อเรื่อยๆครับครับ
ครับ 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 สุดท้ายนะคุณสุพันธ์เราเสนอกันแทบตายคิดกันแทบตายนะ คิดได้แต่มันก็ทำไม่ได้ถ้าวัคซีนมีไม่พอถูกไหมฮะ
วัคซีนไม่มาอืม
ครับถูกต้อง
ในที่สุดจึงต้องฝากอนาคตไว้กับวัคซีนทางเลือกซึ่งต้องเข้ามาเยอะๆ
ครับ
ทีนี้ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่ คนโรงงานเขาฝากเขาฝากมาฝากให้สภาอุตสาหกรรมช่วยขับเคลื่อนหน่อย
ค่ะ
คือเขา เขาบอกว่า ราชการหลายพื้นที่ทีเดียวทันทีที่เจอโรงงานไหนพบผู้ติดเชื้อใช้วิธีปิดโรงงานไว้ก่อนเขาบอกว่าการปิดโรงงาน โดยไร้ขอบเขตโดยไม่พิจารณาถึงระดับสถานการณ์เนี่ยแล้วปิดกันเรื่อย มันซ้ำเติมสถานการณ์ตรงนี้ประสบการณ์ของคุณสุพันธ์เป็นอย่างไรครับ
คือจริงๆแล้วสภาอุตสาหกรรมเรามีคู่มือนะครับเรามีคู่มือหนึ่งเล่มเล่มแรกคือออกมาเมื่อป้องกันโควิดเล่มสองเมื่อติดโควิดเรามีบอกเลยว่าขั้นตอนจะต้องทำยังไงนะครับปิดส่วนไหนทำความสะอาดส่วนไหนล็อกคนงานยังไงคืออยากให้เป็นไปตามขั้นตอนเพราะขั้นตอนนี้เราช่วยกันคิดทั้งสาธารณสุขเราทุกอย่างเนี่ยช่วยกันออกมาในเรื่องของขั้นตอนกรณีติดเพราะเราเห็นติดปุ๊บเราก็รีบบอกตัวนี้ออกมา
ห้า ห้า ครับ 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 ครับ
อยากให้ดำเนินการขั้นตอนนะครับเพราะว่าบางทีโรงงานอยู่สองอาคารไปปิดทั้งโรงงานเนี่ยติดเฉพาะอาคารเดียวก็ล็อกที่อาคารนั้นทำความสะอาดอาคารนั้นอาคารอื่นก็ทำความสะอาดด้วย
ครับ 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 ครับ
นะครับแต่จะต้อง ผ่อนผันเรื่อง production โดยการตรวจคนงานอาคารอื่นทั้งหมดเลยทันที
ครับ โอเค ครับครับ
นะครับไม่ใช่สั่งปิดตรวจแล้วถ้าไม่เป็นก็อาจจะหยุดสักสองวันสำหรับตรวจถ้าตรวจเสร็จแล้วก็เปิดไปนะครับส่วนอาคารที่ติดเนี่ย
โอเค โอเค
ก็ป้องกันอาจจะมีจำนวนวันที่
ครับ
ที่ที่นานขึ้นอะไรกันก็ว่ากันไปครับ
ครับ ครับครับ ครับครับหมายความว่าสภาอุตสาหกรรมก็เคยคุยกับทางสาธารณสุขในเรื่องวิธีปฏิบัติหลังจากเจอผู้พบผู้ติดเชื้ออย่างนี้ไว้แล้วใช่ไหมครับทำเป็นคู่มือไว้เลยใช่ไหมฮะ
อืม
ครับเราถูกต้องครับเรามีคู่มือและคู่มือเราสามารถดาวน์โหลดในในเว็บไซต์ของสภาอุตสาหกรรมได้เลยครับครับ
โอเค โอเค โอเคแต่ที่เขาร้องกันขึ้นมาก็คือเอาตามความเป็นจริงนะในทางปฏิบัตินะ เจอกี่คนก็ปิดเจอกี่คนก็ปิดอย่างมาม่าเนี่ยอย่างโรงงานมาม่าที่บ้านโป่งราชบุรีเนี่ยเขามีคนต้องเยอะแยะทันทีที่เจอสักสิบยี่สิบคนปิดไว้ก่อนอย่างข้าวค่อมทันทีที่เจอปั๊บใช้วิธีปิดใช้วิธีปิดคนสองหมื่นใช้วิธีปิดทีนี้ผึ้งก็แตกรังสิถูกไหมฮะ
ปิดไว้ก่อน เออ เดินทางไปโน่นเลยกลับบ้าน
ไอ้เคยคุยกันเอาไว้เคยทำคู่มือไว้พอถึงเวลามันไม่ใช่อย่างนี้นี่จะทำไงฮะคุณสุพันธ์ฮะ
ก็ก็ก็ต้องลำบากครับเพราะมันมันเป็นเรื่องกฎเกณฑ์ระเบียบที่เราควรจะทำกันนะ เอช อาร์ แต่บริษัทก็ควรจะดูแล้วก็สาธารณสุขก็ควรจะให้ความให้คำแนะนำที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าถ้าติดขึ้นมาหนึ่งสองสามจะทำไง
ครับครับ ครับ โอเค
นะครับคนที่เหลือจะทำยังไงต้องตรวจและต้องกักตัวยังไงมีวิธีการควบคุมการกักตัวคนที่เหลือยังไงครับ
ครับ ครับครับ ครับ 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 ไม่ใช่ปิดอย่างเดียวถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ปิดทันทีเสมอไปถูกต้องไหมฮะ
มันต้องดูไซส์ฮะถ้าไซส์เล็กก็โอเคแต่ถ้าไซส์ใหญ่นี่โอ้โหมันมีประเด็นเยอะแยะไปหมดแล้วก็อย่างที่
โอเค ครับ
คุณดนัยพูดอาจจะถ้ายิ่งปล่อยไปมันอาจจะเพิ่งแตกรังไปติด นอกโรงงานอื่นอีกก็ยิ่งยิ่งเสียหายหนักครับ
โอเค ครับครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของ
ค่ะ
เอช อาร์ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเฒ่าแก่หรือฝ่ายบุคคลเรื่องนี้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่นะฮะที่เขาใช้อำนาจตามกฎหมายสั่งปิดนะ
ครับก็ก็ก็คงต้องประเมินสถานการณ์กันนะครับว่าสถานการณ์มันสุ่มเสี่ยงแค่ไหนและวิธีการป้องกันของตัวโรงงานเอง
ครับ ครับ
มีมาตรการที่ที่ดีไหมถ้าดีเขามีมาตรการที่ชัดเจนก็ต้อง
ครับ ครับ
ต้องต้องต้องให้ความเอ่อ support เขาอะนะครับครับ
ครับ โอเค
โอเค
ครับเรื่องนี้จะเป็นประเด็นที่ยกขึ้นมาคุยกันกับทางราชการบ้างไหมฮะประเด็นทำนองนี้ฮะ
ก็ก็คงจะเดี๋ยวเอาประเด็นต่างๆเพราะถ้าประเด็นนี้เนี่ยเราก็จะมาดูว่า ทางสาธารณสุขเนี่ยเรายังโทษทีเรายังไม่ได้รับการร้องเรียนจากโรงงานที่โดนปิดโดยตรง
อ๋อครับครับครับ
นะครับ
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้เราเลยไม่ได้นั่นขึ้นมาครับ
ครับ โอเคโอเคดังนั้นเจ้าของปัญหาโปรดร้องขึ้นมาที่สภาอุตสาหกรรมให้เป็นทางการซะจะได้มีต้นเรื่องว่ากันงั้นเถอะ
ครับ
อย่างกรณี
ครับได้ถ้ามีต้นเรื่องเดี๋ยวเราก็หารือกันนะฮะแต่ว่ายังไงก็วันนี้ได้ทราบเกิดจากคุณดนัยคุณอมรรัตน์เดี๋ยวผมจะหารือใน
โอเค ครับ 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 ครับ
ทีมงานว่าโรงงานที่ติดเนี่ยเเราจะมีมาตรการยังไงร่วมกับภาค
ครับ ครับ
รัฐในการที่จะผ่อนผ่อนผันเพื่อให้มัน
ครับ ครับ
ไม่เกิดปัญหาระยะยาวกันและแก้ไขในปัญหาระยะยาวกันครับ
ครับ ครับ ครับครับเอ๊ะจริงไหมครับว่าการสั่งปิดบางโรงงานณขณะนี้มันกระทบชับ supply chain ทำให้โรงงานต่อเนื่องที่รอวัตถุดิบรอชิ้นส่วนจากโรงงานที่สั่งปิดไม่สามารถที่จะทำการผลิตได้ยาวไปลูกโซ่เลยขณะนี้มีปัญหาทำนองนั้นอยู่หรือเปล่าฮะ
อันนี้เป็นไปได้อยู่แล้วครับเพราะว่าโรงงานแต่ละโรงงานไม่ได้ผลิตทุกอย่างหมดอย่างน้อยถ้าแค่จริงก็ต้องซื้อจากเขาใช่ไหมวัตถุดิบบางตัวต้องซื้อเขาพอตัวเองหยุดเนี่ยทุกอย่างมันต้องชะลอตัวไปหมดมันจะกระทบเป็นลูกโซ่อย่างที่คุณดนัยพูดลูกโซ่แต่ละโรงงานโรงงานเนี่ยมันจะกระทบไปมากน้อยแล้วแต่
อืม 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 โอเค
supply chain ของแต่ละโรงงานครับ
ครับครับดังนั้นมาตรการปิดโรงงานเมื่อเจอผู้ติดเชื้อนั้นก็คงจะต้องใช้อย่างระมัดระวังแล้วก็แยกแยะนิดหนึ่งพลิกแพลงวิธีการนิดหนึ่งว่ากันงั้นเถอะ
ครับครับก็ก็ต้องให้มันเข้าใจทั้งชุมชนด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็บางอย่างก็ลำบากนิดนึงชุมชนเองก็ก็เองก็ไม่สบายใจถ้าโรงงานมีการติดขึ้นมานะครับก็ต้องเอ่อช่วยกันครับ
โอเค โอเค โอเคได้ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะคุณสุพันธ์ค่ะ